สวัสดีค่ะ และตอนนี้แต่อยู่ที่หน้าตึก EN1 นะคะ ซึ่งมีห้องปฏิบัติการของภาควิชาวิศวกรรมโยธาค่ะ จะมีห้องปฏิบัติการอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ๆเขาเลยนะคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช้าง
สวัสดีครับน้องกระแตครับ
โอ้ ตอนนี้แต่อยู่ที่ห้องอะไรคะเนี่ย
ตอนอื่นนะผมก็ขอต้อนรับน้องกระแตนะครับที่มาเยี่ยมชมภาควิชาวิศวกรรมโยธาเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งานเกี่ยวกับงานโยธาเราจะมีพวกการทดสอบดินนะครับการทดสอบน้ำแล้วก็พวกโครงสร้างพวกคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องชลศาสตร์เนาะก็คือการทดสอบของน้ำนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อย่างเครื่องมือตัวนี้นะก็คือเป็นการจำลองการไหลของน้ำในคลอง
อ่าฮะ
นะครับว่ามันไหลลักษณะแบบไหน
ค่ะ
เพื่อเราจะศึกษาวิธีการไหลของมันก็คือลักษณะคือคุณสมบัติของมันว่ามัน จะเอามาใช้ประโยชน์ยังไงนะน้องกระแตครับผม
อืม ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างเครื่องฝั่งนี้ล่ะคะ
นี่นะครับน้องกระแตเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นการเขาเรียกว่าเอาปั๊มน้ำมาลองศึกษามาลองทดลองดูนะเพื่อเราจะศึกษาว่านะครับเราต้องการปั๊มน้ำที่มีขนาดกี่แรงที่จะใช้น้ำบ้านพักอาศัยอย่างน้องกระแตเนี่ยมีบ้าน2ชั้นเนี่ยแต่ช่องใช้น้ำที่มีมอเตอร์กำลังขับกี่แรง
ค่ะ ค่ะ อื ม อ่า ค่ะค่ะ
เราอยากได้น้ำขึ้นสูงเท่าไหร่แล้วก็มีวิธีการต่อเราจะมาศึกษาตรงนี้ดูนะครับว่าเราจะใช้ปั๊มแบบนั้น
โอ้ ถ้างั้นถ้ามีพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะสอบถามเรื่องแบบการติดตั้งปั๊มน้ำที่บ้านก็ถามพี่ช้างได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ได้ครับก็ปรึกษาได้นะครับเรายินดีให้บริการเพราะทางเรามีเปิดศูนย์บริการทางวิชาการอยู่แล้วนะครับน้องกระแตครับผม
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมก็ยินดีต้อนรับครับ
พี่ช้างค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาแต่เห็นกระบะที่มีดินอยู่ข้างในอยู่ด้านหน้าอาคารนะคะตัวนั้นเอาไว้ใช้ทำอะไรอะคะ
อ๋อเราโยธาเราเนาะนอกจากการเรียนการสอนเรารับงานบริการทางวิชาการก็คือทดสอบดินเนาะอย่างสมมติว่าใครจะทำถนนหรืออะไรต่างๆเราก็คือเป็นหน่วยงานที่จะไปทดสอบนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
อย่างที่ดินเข้ามาทดสอบนี่น้องกระแตเนาะก็คือเขาต้องการรู้ว่าดินสามารถรับกำลังได้เท่าไหร่อย่างเครื่องมือที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนาะก็เรียกว่าเครื่องมือ
ค่ะ
CBR test ก็คือ
ค่ะ
มาทดสอบการรับกำลังได้ของดิน
อื
อย่างดินที่น้องกระแตเอามาเราต้องผ่านการ
ม
มาบดก่อน
อันนี้แล้วบทก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก็คือให้ละเอียดก่อนแล้วก็มาบดอัดเข้ามูลตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็มากดนะโดยอาศัยแรงกดเหมือนกับคอนกรีตเราเนี่ยแหละน้องกระแตครับ
อืม
กดเราจะทราบว่าดินตัวนี้มันสามารถรับกำลังได้เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับซึ่งจะสามารถบ่งบอกว่ามันมีคุณสมบัติในการไปใช้งานอะไรบ้าง
อืม
อันนี้ก็คือกำลังในแนวทิศทางขึ้นลงแต่มีตัวหนึ่งนะน้องกระแตดูเครื่องมือตัวนั้นนะครับ
ค่ะ อ่า
อันนี้จะเป็นการรับกำลังของแรงเฉือนของดินเนาะ
อืม
ก็จะมี2เครื่องที่จะเป็นหลักของโยธาของเรา
ค่ะ ก็คือใช้ในการบริการวิชาการทั้งสองเครื่องเลย
ซึ่งมัน ใช่ตัวนี้ก็คือมีการเรียนการสอนแล้วก็บริการวิชาการตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับทำอาคารที่เกี่ยวกับดินเนี่ยนะครับก็ต้องมาหาเราเพื่อจะมาทำการทดสอบให้มันสามารถรับกำลังหรือมีคุณสมบัติเหมาะสมไหมนะครับน้องกระแตครับผม
เมื่อกี้น้ำแล้วดินแล้ว
ต่อไปนะ
มีเหล็กด้วยไหมคะ
ต่อไปผมจะพาไปห้องดึงเหล็กแล้วก็จะมีคอนกรีตด้วย
อ่ามีจริงด้วย
มีเหล็กแล้วก็มีคอนกรีตที่มันจำเป็นเนาะงานก่อสร้างเกี่ยวกับโยธา
โอเคค่ะอยากดูแล้วค่ะ ไปดูกันไหมคะ
ได้ครับนั้นเชิญไปห้องดึงเหล็กเนาะโอเคครับเชิญครับ
ได้ค่ะ
น้องกระแตตอนนี้เรายืนอยู่ที่ห้องทดสอบ
ค่ะ
แรงดึงของเหล็กเส้นเนาะเราจะมาทดสอบว่าเหล็กมันสามารถรับแรงดึงได้เท่าไหร่นะครับ
อ่า ค่ะ
ซึ่งห้องนี้นะ ผมจะแนะนำให้อาจารย์ หนิงกับอาจารย์โอเล่นะซึ่งเป็นคนทดสอบโดยตรงนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เป็นคนพูดว่าเราทดสอบยังไงแล้วก็เพื่ออะไรเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมครับ
เครื่องนี้คือเครื่องอะไรอะคะ
อ๋อตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเครื่อง UTM หรือเครื่องทดสอบอเนกประสงค์นะครับก็คือเราจะทดสอบ
อ่า ค่ะ
ทั้งแรงดึงแล้วก็
อืม
กดแล้วก็กดคานได้ด้วยและกดไม้ได้ด้วยนะครับส่วนมากตัวนี้เราจะใช้ในการเรียนการสอนนะครับและการบริการวิชาการนะครับตัวนี้เพื่อหารายได้นะครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ เป็น ทางช่องทางหนึ่งในการหารายได้เข้าสู่คณะเราด้วย
ครับผมครับ
แล้วถ้าเกิดใจมีปัญหาเรื่องเหล็กอยากจะสอบถามอะไรก็คือสอบถามทางพี่เหน่งได้เลยแล้วก็
ครับ
ใครอยากจะส่งวัสดุมาทดสอบก็ส่งติดต่อผ่านทางภาควิชาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าทางห้องเราก็จะมีเว็บไซต์ของภาควิชาอยู่นะครับก็คือเราสามารถลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์ของภาควิชาได้ด้วยนะครับตัวนี้ครับ
อ่า ค่ะมาหมดแล้วค่ะเมื่อกี้น้ำค่ะดินค่ะเหล็กแล้วยังเหลือห้องอะไรอีกอะคะ
ครับ อ๋อเหลือคอนกรีตครับงานคอนกรีตครับก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเชิญต่อไปก็ไปที่งานคอนกรีตนะครับโอเคครับผม
อ่า ได้ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะน้องกระแตมายืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะครับมันจะเป็นจุดที่เราใช้สำหรับทดสอบกำลังอัดของคอนกรีต
อ๋อ
ถ้าเราไปดูแบบ
ตามบ้านเรือนเราเลยใช่ไหมคะ
ที่เราจะไปก่อสร้างบ้านนะ
อ่า
ผู้ออกแบบเขาจะเขียนไว้ว่าคอนกรีตต้องรับกำลังได้ไม่น้อยกว่า
อ่า
เท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งนะครับการทดสอบนี้นะครับผมจะให้อาจารย์โอเล่นะครับซึ่ง
ค่ะค่ะ
คนแนะนำว่ามันทดสอบเพื่ออะไรแล้วก็ทำยังไงนะครับน้องกระแตครับ
ค่ะพี่โอเล่คะเครื่องข้างหลังนี้คือเครื่องอะไรอะคะ
ครับผม อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องทดสอบคอนกรีตครับตัวนี้นะครับเครื่องรับกำลังแรงอัดนะครับ
ค่ะ อ่า
โดยส่วนใหญ่นะครับที่เขานำมาทดสอบกันจะมี2ลักษณะด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือทรงกระบอกนะครับตัวนี้ก็ทรง
ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้
สี่เหลี่ยมก็คือคิ้วนะครับตัวนี้คิ้วลูกบาศก์นะครับ
อ๋อ ค่ะเราใช้ทั้งการเรียนการสอนแล้วก็บริการวิชาการอะไรเหรอคะ
สากลครับตัวนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าเด็กๆนักศึกษาก็คือมาเรียนที่ห้องนี้เลย
ครับ ครับงานก่อสร้างส่วนใหญ่ของมหาลัยเรานี่ก็มาทดสอบที่นี่แหละครับ
อ๋อแสดงว่าใครที่มีความสนใจที่จะวิเคราะห์พูดเกี่ยวกับเรื่องคอนกรีตก็คือสามารถสอบถามพี่โอเล่อะไรพวกนี้อ๋อ
ครับ ใช่ครับคอนกรีตเกี่ยวกับงานโครงสร้างตัวนี้นะครับครับผม
ค่ะและนี่คือบางส่วนของห้องปฏิบัติการภาควิชาวิศวกรรมโยธาค่ะต้องขอขอบคุณพี่ช้างนะคะพี่เหน่งค่ะแล้วก็พี่โอเล่เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับห้องปฏิบัติการในวันนี้ค่ะและอย่าลืมนะคะถ้าใครมีปัญหานะคะหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับห้องแลบต่างๆของภาควิชาวิศวกรรมโยธาสามารถติดต่อพี่ๆได้เลยนะคะยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ